เฮ้ยอู้ โอ้ยเกือบเท่ซะละเข้าโค้งตอนสามร้อยมันจะไอ้นี่ไหม อืมกูว่าแล้ว กูว่าแล้วตกไปอีกหนึ่งลาย โอเค โอเคโอ้ เป็นไรวะพูดดีๆขัดๆเนี่ยแล้วก็เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะอืมหลุดไปเลยเฮ้ยเอาเอาเอาผีหลอก
Stay with me 真夜中のドアを叩き。
นี่ไงครับทุกคนรถใหม่อีกคันนึงซึ่งมันอยู่คันที่เจ็ดสิบสองทำคลิปรีวิวไปผมเข้าใจผิดว่าเป็นคันนี้เว้ย เออมันก็นะ ก็เป็นการหลงหลงลืมๆกันบ้างแหละคลิปในวันนี้เราก็จะเอารถคันใหม่คันเนี้ยไปทำอะไรดีผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เพิ่งตื่นแล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็กลับมาอัดคลิปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะขยันไปไหนนะวันนี้ <laughs> แต่งเครื่องกันก่อนเลยเบสิก เฮ้ยผมว่าเราเอาไปยกล้อดีกว่าไม่ได้ทำยกล้อนานแล้ว เดี๋ยวทำคลิปสอนยกล้อเลยแล้วกัน เฮ้ยมีสปอยเลอร์ด้วยไม่ใส่ดีกว่าว่ะใส่ธงประเทศอะไรดีใส่ธงประเทศไทยนี่แหละ
Two thousand years later.
มันเตี้ยสุดได้แค่นี้เองเออเราก็จะถ่วงหลังนะครับเอาไปยกล้อเราก็จะได้ทรงประมาณนี้ แล้วการที่เราจะยกล้อไม่ให้รถมันคว่ำเนี่ยเราก็ต้องเอียงล้อนะครับผมเอียงล้อด้านหลังก็พอละแต่เพื่อความสวยก็เอียงด้านหน้าด้วยก็ได้นะเอาเป็นว่าเอียงทั้งสองเลยแล้วกันประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับก็คือการแต่งคาร์บอนนั่นเองเหมือนคลิปนี้มาสอนเอ่อแต่งรถด้วยแล้วก็ทำรถนี้ไปด้วยเลยเนาะ เออ two in one ไปเลยดิ เอาเป็นว่าผมเอารถสีเหลืองแล้วกันครับทุกคนมันดูแบบอ่าสวยๆดีนะเออ แต่งคาร์บอนไปเลยทุกคนจะใช้ตัว L ก็ได้หรือว่าจะใช้ขีดตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมก็คลิปนี้เอาตัว L นั่นแหละไอ้ไม่ใช่ดิเอาขีดนี่แหละถ้าอยากรู้ผมใช้แป้นพิมพ์อะไรก็เป็นแป้นพิมพ์ Google นะครับเผื่อใครที่แบบไม่มีไงเออไม่มีก็ไปหาโหลดแป้นพิมพ์ Google มาใช้นะครับจะได้มีผมก็จะทำไม่ละเอียดมากนะเออทำก็พอดูได้ก็พอละทำแบบลวกๆไปเลยอันนี้มันไม่ใช่เวอร์ชั่นแท้ไง แล้วเราก็จะมาไล่เงากันต่อเลยนะครับ แล้วเราก็ไล่เงาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องรีเซ็ตเกียร์ก่อนรอบมันสูงไปจะไปยกล้อกันเลยครับสับโดดนู้น ไม่ทำไมมันเด้งๆวะหรือว่าเรายังเอียงไม่พอผมว่าน่าจะใช่ ล้อมันเด้งๆอ่ะ โอ้โอ้โอ้คว่ำเลย โอเคข้อเสียของการทำรถยกล้อนะครับก็คือเลี้ยวแรงไม่ได้มันจะคว่ำนะ นั่นนะ <laughs> ผมเอาอันนี้ออกก่อน จะได้เล่นง่ายๆหน่อย นี่สับโดด มัน <laughs> ไม่ผมว่ามันยังเอียงไม่พอว่ะ ผมลองเอียงเพิ่มอีกโอเคเอียงล้อหลังให้สุดเลยไหนลองดูสิเวลาเราเอียงมาสุดแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็ยังเด้งเหมือนเดิมนะเออช่างหามัน อื อะไรกันครับเนี่ยเล่นโคตรกาว อืมอืม อืมอืม อืม แล้วรถสีเหลืองมีธงด้วยนะโคตรเท่อะ อืม อืมอืม มันไม่ได้ว่ะมันเอียงเยอะเกินมันก็ไม่ดีเหรอวะ ต้องลองเอาลงหน่อยละประมาณนี้ดูดิ โอเค น่าจะได้อยู่แหละมั้ง แมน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 โอ้โหรอบมึงจะสูงไปไหนวะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเกียร์เล่นเกียร์สามแม่งเลยยกโชว์ น่ะทำไมล้อมันเด้งอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ เฮ้ยอู้ โอ้ยเกือบเท่ซะละลงให้สุดเลย เอาลงให้สุดเลยทุกอันดูดิว่ามันจะเด้งอยู่ไหม รู้สึกว่ามันจะไม่เด้งแล้วนะ โอเคยังเด้งอยู่ <laughs> ยังเด้งอยู่เหมือนเดิม โอ้โห ไหนโชว์ใหม่น้อง เอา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  ผมไม่เอาละไม่เอาละยกลงยกล้ออะไรไร้สาระไปเอ่อหาฟังเสียงโค้งเสียงเครื่องมันดีกว่า เสียงเครื่องก็งั้นๆนะครับทุกคนเออนี่ผมอยากรู้ว่ามันเอารถแบบนี้ไปใช้หัวลากได้หรือเปล่าวะต้องหาทำดูโอเคสรุปว่ามันไม่ได้นะครับโอเคตอนนี้เราก็ได้ปูนมาแล้วนะ <laughs> ขนปูน ตามมุมกล้องมันสูงเกินไปเปล่าโอเคประมาณนี้ ไป เราก็ไปลุยกับรถใหม่ทำงานหาเงินไปวันๆไม่รู้จะทำไปทำเชี่ยอะไรเพราะว่ากูเล่นโปอยู่ เสียงมันก็งั้นๆนะครับทุกคน ผมว่ามันก็แรงอยู่นะ เออ น่าจะแรงใช้ได้อยู่แหละคันนี้ เพราะว่าขนาดขนอยู่เนี่ยมันก็ยังสองร้อยเกือบสามร้อยแล้วแล้วก็ <gasps> เออ ดีนะยังเออ หล่นไม่หมดช่างมันเราจะไม่เก็บไปลุยเลย <laughs> กระเด็นมาโคตรไกล เดี๋ยวถ้าหลุดโค้งนี้ไปผมจะใช้โหมดดีมละ เออหมายถึงหลุดโค้งแบบพ้นโค้งนี้ไปนะไม่ใช่หลุดโค้งแบบพลิกคว่ำอะไรแบบนี้ <laughs> เออ เดี๋ยวนี้เราจะเข้าโค้งตอนสามร้อยมันจะไอ้นี่ไหม อืมกูว่าแล้ว กูว่าแล้วตกไปอีกหนึ่งลาย โอเค โอเคโอ้ <laughs> ยังเหลืออีกอันนึงโอเคไปเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็เข้าโหมดดิฟเลย ไป โหยความเร็วขึ้นรัวๆ ทำไมมันแรงจังวะคันนี้นี่ ขนาดแบบเอ่อมีอะไรอะเขาเรียกว่าตัวถ่วงอะเนี่ยเออเขาเรียกว่าตัวถ่วงแล้วกัน โอ้โหถ้าไม่มีมันจะขนาดไหนวะ เจ็ดเจ็ดแล้วนี่หว่า โอเคถ้าไม่มีผมว่ามันก็น่าจะประมาณนี้แหละ แต่อันนี้รอบมันขึ้นน่าน่าจะรอบทุยรอบมันน่าจะขึ้นช้ากว่า เป็นไรวะพูดดีๆขัดๆเนี่ยแล้วก็เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะอืมหลุดไปเลยเฮ้ยเอาเอาเอาผีหลอก เอาเก็บไม่ได้ด้วยทุกคน เอาเก็บไม่ได้ด้วย ผีหลอกเอาวิ่งติด อะไรกันครับเนี่ย งั้นเราก็เอาของเปล่าๆนี่แหละครับไปส่งโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยโอ้เน้นๆกูมาเล่นอะไรของกูวะคลิปเนี่ยทำไมมันใส่ไม่ได้ อ่าชิบหายละ เป็นอะไรใส่ไม่ได้เป็นไรเป็นไร <laughs> อ่ารอบนี้ใส่ได้ไหม เออ มันได้อย่างงี้ดิ สนุกเขาแหละนะ <laughs> ดิฟในโหมดดิฟแบบนี้เลย อืมนั่นนั่นนั่น ได้ด้วยเหรอวะ <laughs> ได้ด้วยเหรอวะ อืม เอ้า ค้างไปเลย อย่าบอกนะ